เขาจะมาขายตอนนี้เฮ้ย อย่าเพิ่งมาขายดิผมจะขัดคลิปเฮ้ย ถ้าจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ อ่ะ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 เอาขายให้จบก่อนอ่ะจะขายอะไรครับ เอาไม่ขายเอาทีนี้เอาเอาเอาอะไรวะ สวัสดีพบกับผมนะวันในช่อง Y-P VLOG นะวันนี้ก็มาเปิด vlog แบบ อาจจะเปิดแบบ อยู่ในรายการเปิดกล่องใน อี พี ที่สิบสี่นะ วันนี้ก็เป็นสถานที่ใหม่นะแล้วดิบแบบเถื่อนๆแบบไม่สไตล์นะ อืมแบบสไตล์แบบเปลี่ยนใหม่สถานที่ใหม่บ้างนะก็ สักที่หนึ่งสถานที่ที่หนึ่งนะไม่บอกนะอันนี้ก็ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะว่าแบบ มันก็อากาศดีตอนนี้ผมก็ ก็หาที่แบบ ปลอดโปร่งมาเอาข้างนอกบ้านนะเชียนนี่ก็ เป็นสถานที่แบบ ส่วนตัวนะเป็นสถานที่หนึ่งไม่บอกนะ ตรงนั้น นี่ก็นี่ครับ พัสดุนะวันนี้ก็ ไม่มีโต๊ะอะไรมาวางเลยนะครับก็อันนี้ก็ชิลเลยนะนี่ ชิลๆจริงๆครับคลิปนี้ชิล แล้วฝนจะตกตอนไหนเมื่อกี้เพิ่งตกไปนะ เราเพิ่งมาอัดคลิปเลยเมื่อกี้ตอนแรกจะ อาจจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามมันก็ร้อนไปอันนี้ก็สี่ห้าโมงเย็นแล้วแบบอากาศแสงมันก็ดีนะไม่ได้มืดมากยังที่แบบแสงเก็บมากก็มันพอดีแบบชิวๆแบบนี่ก็สั่งนะฮะ อายุอะไรครับนี่ เกมมิ่งนะ นี่ครับ Ophtus Thailand นะครับ Ophtus นะ เออแว่นแน่นอนแว่นมันก็เป็นเสื้อนะโอเคมีอะไรครับมีแว่นมีเสื้อนะ นี่ Ophtus นะครับ Ophtus Gaming นะ นี่ผมสั่งนี่ราคาแพงที่สุดที่ผมเคยจะสั่งมาเลยสั่งของออนไลน์ไม่เคยสั่งของที่มันแพงขนาดนี้มาก่อนเลย ราคาก็อยู่ที่ประมาณ โคตรแรงราคาแรงมาก ไอ้ครั้งที่แล้วผมว่าไอ้ อี พี สิบ อี พี เก้า อี พี สิบนี่ผมว่าสั่งมาห้าหกเจ็ดร้อยผมก็แพง อันนี้ทั้งหมดหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะสั่งเก็บเงินปลายทางมันเลยเพิ่มอีกร้อยนึงจริงๆพันห้าร้อยเก้าสิบนะครับ แล้วเปิดกันเลยนะ โอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยว แบบอาจจะทุลักทุเลเหมือนคลิปก่อนๆเพราะว่าไม่มีโต๊ะอะไรพวกนี้แต่คัตเตอร์ก็ใช้อันเดิมครับอืมตั้งแต่ อี พี แรกเลยใช่ป่าว อี พี แรกก็ใช้อันนี้นะไม่ใช่ไกลวะไม่รู้ช่างมันนะจำไม่ได้ นะครับโอเค กรีดเลยครับกรีดก็ อาจจะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรวิ่งต้องเข้าขอเข้าใจนะเพราะว่า อยู่ในถนนใหญ่นะ อ๋อแล้วเข้าไปแล้วมีไอตรงไอติมยิงกินกินกินก็เป็นเอฟเฟกต์อะครับ สั่งเขามาขายเอง เปล่าเปล่าเปล่ามาขายเอง โอเค เลย เทปอะไรเนี่ยหนาจังเพราะคัตเตอร์ผมเสีย ต้องเปลี่ยนใบไม่เลย เนี่ยผมทำแบบ กล้องเห็นปะ เนี่ย มันพังอ่ะคัตเตอร์ผม ไหนปะ เนี่ยคัตเตอร์ผมแตกโดนไฟ เอ่อเทียนมันใส่อ่ะ ไม่น่าพลาดเลยเกือบพังเกือบไหม้ เกือบได้ไม่ได้ใช้คลิปนี้คลิปต่อๆไปแล้วเอา เจริญพรและญาติโยมทั้งหลาย อ่ะนี่ไปเลย โอเค ครับนี่ตรงนี้ เนี่ยเขาชอบเอาป้ายไอ้แท็กที่พวกที่แปะตรงกลางเนี่ยเวลากรีดมันก็กรีดยากกว่าเดิม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มีอะไรที่มันจะแปะง่ายกว่านี้ไหม โอเคนะครับเปิดเปิดแล้วครับเปิดแล้วเทนเทนเทนใส่เอฟเฟกต์ด้วยครับ อุ้ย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 ชิจุ โอ้ โอ้ โอ้ของช่างของยังดีของยังดีข้างในนี้ก็หมดแล้วนะครับ กล่องนะครับแว่นแน่นอนนะแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ เอฟเฟกต์นี้ก็มา ครับ ทำไม่ให้มันตกนะจะพยายามทำแบบให้มันประนีประนอมสุดนะครับ ว่ามันแพงฮะพันหกกราฟิกก็พันเจ็ดอ่ะ ไม่เคยมีอะไรแพงขนาดนี้มาก่อนเลย เอาเงินเก็บไปเยอะโอ้ขาด อุ้ยสวยมาก โอ้ทุกคนดู สวยมาก Ophtus นะครับ ก็ดีกว่าแว่นนี้ครับแว่นนี้ก็ร้อยสองร้อยสองร้อยกว่าบาท Ophtus Thailand เลยนะครับ นี่ไปดู Ophtus ของแท้แน่นอน Ophtus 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 นะครับ แล้วก็จะเปิดก่อน โอ้ยเขาจะมาขายตอนนี้เฮ้ย อย่าเพิ่งมาขายดิผมจะคัดคลิปเฮ้ย ถ้าจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ อ่ะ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 ขายให้จบก่อนอ่ะจะขายแล้วครับ เอาไม่ขายเอาทีนี้เอาเอาเอาอะไรวะ <laughs> มามารีวิวต่อเลยครับไม่ขายแล้ว โอเค เก็บอะไรนะครับ โอ้ มาขายเงาะ อ่ะ เออเอาโลนึง สามโลร้อยเลยเหรอเก้าเก้าไม่ได้ เดี๋ยวไม่จะโดนจะโดนตีไม่ได้ เอ้ย นะต่อเลยเดี๋ยวเปิดข้ามมาก็ต้องขออภัยแหละน่าจะเสียงรบกวนไม่เยอะมากหรอกมั้งนะอืมเปิดเปิด ดูออฟสไตล์โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โควิด <laughs> ป่าป่าป่ากินของใหม่ ไม่รู้ใครเป็นอะไรนะกินของใหม่ชอบดม แต่แบบต้องระวังนะ อุ้ยเนื้อสัมผัสแบบเนียนมากกล่อง กล่องแว่นอย่าง นี่เฮ้ยไม่ได้เป็นผับเฮ้ยสัมผัสดีมาก สัมผัส ลื่นไหลสัมผัสนะครับสัมผัสลื่นไหล มัน slope อะแบบชอบมาก slope มาก เปิดเปิดทางนี้เนี่ยโอเค นี่ แกะยากจังวะ อึ๊บ เป็นแม่เหล็ก หนักหนักมากหนักมากอึ๊บโอ้โห ว้าว นี่ เลนใสนะผมสั่งเลนใส นึกว่าแฟนตก แต่แต่ของเขามันถึกอยู่แล้วครับแต่คลิปที่ผมจะไม่ ทำให้มันระเบิดนะ <laughs> ยังไม่แบบทุบๆอะไรไปเนี่ย กลัวมันเสีย ไม่กล้าจริงๆนี่นะโอ้สวยสวยมากสวยมาก ขอสัมผัสหน่อยขอสัมผัสหน่อยขอสัมผัสหน่อย เฮ้ยสวยมาก ดูชอบมากสวยสวยมีบางมากบางมาก มีผ้าอะไรเช็ดด้วยให้ด้วยนะครับ โอ้โห ถอดแว่นนี้เลย อันนี้เก็บไว้ข้างๆเลย มือสั่นเลยตอนนี้ของแพงครับของแพง โอเค เฮ้ย เฮ้ย มันชัดจริงจัดอะไอ้เอ้ยเฟี้ยวว่ะเอ้ย เอ้ย ใคร
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think.
เลยว่ะ อืม แต่ทรงผมแม่งมันแบบซื้อไปหน่อยต้องขออภัยด้วย <laughs> ไม่ได้เซ็ตผมเลยรีบมา เฮ้ยแบบเฮ้ยเลนแบบมันใสมากเลยว่ะผมแบบ ชัดกว่าชัดกว่าแบบไม่ จริง จริงแบบ มันเลนมันชัดกว่าที่แบบว่า สายตาเปล่าสายตาเปล่ามัน แสบตาผมใส่ปุ๊บ มันตัดอ่ะมันเหลืองออกเหลืองเหลืองหน่อยผมชอบแบบเหลืองเหลืองนิดนึงนะผมไม่ได้สั่งเลนเหลืองมากเพราะเลนเหลืองมากมัน นึกว่าไอ้นี่เลนใสนะขนาดเลนใสนี่มันยังเหลืองนะ คือชอบชอบชอบถ้าเลนเหลืองนี่ผมแบบชอบมากแต่มันแพงมากนะสองพันกว่าบาทแต่ว่าราคาแบบ เด็กๆบ้านๆนะก็ใส่แค่นี้ก็พอแล้วผมสามารถเอาไว้แบบ ตัดคลิปเรียนออนไลน์ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์เยอะนะครับแปดเจ็ดชั่วโมงเลยนะ รัฐบาลครับจะโดนรวบไม่ไหนไม่รู้แต่ขอรัฐบาลครับกรุณาช่วยเอ่อเปิดเรียนนะครับตอนนี้ก็นักเรียนก็สายตาเกือบบอดแล้วนะครับทุกคน <laughs> แสงตาบอดว่าอะไรแสงจากหน้าจอสีฟ้านะก็สำคัญมากต้องใส่ขึ้นมาเพราะว่า ต้องดูแลตัวเองนะเพราะว่า ตอนนั้นผมก็คิดมาหลายปีหลายเดือนหลายปีแบบจะซื้อไหมวะเมื่อก่อนก็ไม่เรียนออนไลน์ครั้งแรกผมก็ปวดตานะ ก็ ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ผ่านไปพอมาครั้งที่สองปุ๊บ นะ ผมก็ ปวดตาจริงปวดปวดเยอะมาก แบบไม่ไหวอ่ะวันนั้นแบบ กระพริบแบบหลับตาไม่ได้อ่ะตาต้องค้างอ่ะ เออผมเลยไม่ได้ตัดคลิปเลยนะผมอาจจะลง เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นไหมลงทีละ เมื่อก่อนผมลงแบบจะลงมาแค่วันอาทิตย์ใช่ไหม นี่ผมลงเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ คลิปเก่าๆก็เป็นคลิปดองๆนะ <laughs> คลิปใหม่ก็อยู่ด้านหลังๆนะรายรายเดือนนะแต่คลิปนั้นมันก็ไม่ได้ตัดเลยอะปวดตาจัด นี่ครับป้าย Ophtus อ่ามาอ่านเลยนะครับอืม ของนี้ไม่ นี่ครับ Ophtus Product Clear Boost ใช่ป่าวะ Production is due to the way community can are strong Shadow Shadow เอาไปนี่นี่ตัวอักษรนี่ ใช้ อ่านว่าอะไรวะ Boost for Gamer all by Position Game and eSport Player All content are based on the needs of real city user ถ้าอ่านอังกฤษผมก็อ่านผิดนะ in the gaming com community โอ้ภาษาอังกฤษผม ยังได้อยู่ Ophtus Gaming I Warrior อาจจะอ่านผิดผิดถูกถูกแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ เฮ้ย ไม่ใส่กับเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวก็ใส่เนี่ย มีห้าร้อยนะสองสามร้อยนะเนี่ยของแพง มันก็แพงอยู่ใช้สองสามคลิป ใช้ทุกคลิปเลยไหมอ่ะ สลับมา ไปก็อาจจะใส่แว่นนี้ด้วยนะครับเพราะว่า เอ้ยมันฟิวเนี่ยเนี่ยว่า Ophtus ครับ Ophtus ของแท้นะครับอืมก็ดูเอาครับ ไม่เคลียร์มากเลยผมชอบมันไม่รู้ happy ว่ะคลิปนี้ผม happy สุดแล้วรู้สึกว่าการเสียเงินที่ happy ที่สุดแล้วผมว่า แบบเสียเงินไปแบบคุ้มเหมือนเหมือนได้ซื้อแบบ ของที่มันตอบโจทย์จริงๆอ่ะ happy เหมือนซื้อรองเท้าแบบแพงๆแบบแบรนด์เนมเลยอ่ะแต่ว่าไม่มีนะมีของพี่อันนึงคู่เดียว นะพี่ให้มาประมาณ สองสามพันนะไม่โคตรแพงเลยแม่ไม่ค่อยได้ใส่ มันจำเป็นจริงๆผมถึงจะใส่นะ <laughs> แม่งแพงมาก รองเท้าเออผมไม่ได้แบบพูด ว่า ชอบแบรนด์เนมนะแต่ผมไม่แบบ save ตังค์จ้ะผมก็ซื้อแต่ของถูกมาใส่กับแบรนด์ที่มันแบบราคาต่ำๆลงหน่อย แบบร้อยสองร้อยห้าร้อยไม่เกินนี้หรอกผมนะผมว่า save ตังค์มากผมก็จะแบบ save ตังค์ แบบอยากได้อะไรก็ save ตังค์เก็บตังค์ไว้ก่อนเก็บตังค์ไว้ก่อนเพื่อแบบเอาอะไรที่มันแบบอยากได้จริงๆเพื่อทำคอนเทนต์หรือทำคลิปไว้ก่อนเพื่อแบบให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบผมได้จดจำว่าผมซื้อแล้วผมทำอะไรผมเอามาแล้วผม ทุกคลิปที่ผมทำผมซื้อมาเพื่อประโยชน์อะไรผมคิดก่อนนะที่ก่อนจะสั่งซื้อแล้วมาทำคลิปอะเพื่อผมประโยชน์ทำอะไรทำเพื่อใครทำยังไงทำอะไรนะไม่งั้นผมก็ไม่จดจำถ่ายวิดีโอจดจำไว้หรอกครับว่าผมทำอะไรบ้างอ่ะนี่ มาด้านหลัง โอ้อ่านยาวมากแต่ไม่อ่านดีกว่า <laughs> ไม่อ่านแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ discount คอม ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะไม่มีภาษาไทยเลย ภาษาญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเต็มหมด ผมชอบโอ้โห โอ้โห โคตรหรูหรานี่ครับสลัก Ophtus นะครับอาจจะไม่เห็นนะเหมือนอะไร อยู่ข้างนอกนะ ต้องไปทำความสะอาดอีก กล่องแบบหรูหรามาก อุ้ยตกใจ ตกใจ มันเป็นหน้าเหล็กนะโคตรหนา โคตรสุดอะโคตรสุด Ophtus Ophtus ขอบคุณมากนะครับ Ophtus ขอบคุณมาก ที่แบบผลิตของนี้ผมเขาไม่ได้จ่ายผมนะผมก็อยากรีวิวให้เขาเฉยๆ นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ Ophtus จริงๆนะที่แบบผลิตของคุณภาพมาในราคาแบบย่อมเยานะไม่ได้แพงมากแบบผมก็ยังจับจองแล้วก็แบบมันก็ราคาแม่งเวอร์แบบว่าตอนแรกซื้อแบบจะซื้อแบบเอ่อแว่นกรองแสงสี่ห้าร้อยตลาดนัดนะ แต่แบบผมแบบ มีพี่คนหนึ่งนะ ที่ผมแบบติดตามใน YouTube มานานแล้วผมเห็นเขาใส่มาแล้วนะ ก็คือ พี Tracker สี่แปดสองหก นะ เป็น creator สาย gaming ของ Minecraft นะทุกคนอาจจะรู้จักดี อะไรวะ <laughs> เออต่อกันมาเถอะ เป็น creator ที่ผมแบบ respect เขาอะเขาทำคลิปมาเจ็ด สิบปีอะ ผมติดตามแบบเขาตั้งแต่แบบเป็นแสน sub อะแสนหมื่น sub มั้งแสน sub มาเนี่ย ตั้งแต่ผมแบบ สิบขวบยี่สิบขวบเอ้ยไม่ใช่ สิบสิบสองสิบสามมาเนี่ยสิบขวบมาสิบขวบมั้ง ตอนนั้นแบบ เป็นคลิปที่แบบพ่อแม่ผมแบบมันเขาเป็นคนทำคลิปแบบไม่พูดคำหยาบเป็นคลิปที่ผมแบบพ่อแม่ผมแบบสนับสนุนให้ดูอะ แต่ถ้าแบบคลิปของอื่นแบบเมื่อก่อนก็จะมีคำหยาบนะ ผมเด็กมากอะเขาแบบห้ามนะตอนนี้ก็ดูได้นะผมโตลิงแยกแล้วใจ จังถ้าคลิปผมอาจจะมีพูดคำหยาบหรือก็ต้องขออภัยด้วยนะมันเป็นอาร์ต inner จริงๆแบบให้อยากได้ feel แบบเปิดกล่องแบบ feel แบบ feel จ้ะ feel you know หน้าหน้าผมเปลี่ยนไปไหมใส่ไปแล้วเปลี่ยนไปเลยอะเหมือนอีกคนนึงแหละเออ เนี่ยเปลี่ยนไปจริงนะแว่นนี้ทำให้แบบหล่อขึ้นอืมอยากจะอวยอะไรมากหรอกครับเออ แค่นั้นแหละอยากจะอวยมาก บายเจอกันคลิปหน้านะก็ไม่รู้จะคิดคลิปอะไรนะ จะผลิตงานเกมขึ้นมาแบบเยอะขึ้นนะ แว่นนี้ก็ ก็ขอขอบคุณแว่นนะ ไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายนะอย่าอย่าอย่าว่าผมนะผมขายของ เขาดังอยู่แล้วอืมแต่วันนี้เขาแบบแนะนำผมดีมากแม่ คนแบบเพจทางเพจเอ่อทาง Ophtus Line Official นะเขาแบบตอบดีมากแบบถามอะไรเขาก็ตอบเร็วมากตอบแบบไวมากหนึ่งนาทีสองนาทีตอบแล้ว ไม่เกินเนี้ยไม่เกินสิบนาทีเขาก็ตอบแล้ว เขาตอบเร็วมากไม่เคยเจอไม่เคยใครตอบเร็ววันนี้มาก่อน เนี่ยเขาถามถามว่าเขาแบบ อืม มีอะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เลนเลนเขาถามเลนว่ามีเลนแล้วว่ามีสามเลนรีมิกอะไรไม่รู้แบบสำหรับ gaming ไงแบบพวกเล่นคอมแบบ ยิงปืนนี่แบบส่องเลยมันจะเป็นเลนสีเหลืองอะไรตัดเป็นเลน auto อะไรไม่รู้ จึงมาเวลา ถามว่าสามารถเล่นออนไลน์ได้ตัดคลิปแบบธรรมดาใช้งานทั่วไปเราใส่เดินเล่นได้เงี้ย เขาบอกว่าเอาเลนใสน่าจะเหมาะกว่านะถ้าแบบไม่ค่อยชอบแบบสีเหลืองมากแบบไม่ใช่ใช้แบบพวกเกมเมอร์มากเขาเขาไม่ได้แบบแนะนำแบบแบบราคาแพงแพงแพงจะเอาเงินจะเอาเงินนะแต่เขาช่วย ว่าให้ตอบโจทย์ที่ตรงจุดกับราคากระเป๋าตังค์ นะ เขาแบบ เข้าใจแบบลูกค้ามากว่าเขาต้องการตอบโจทย์เรื่องอะไรตอบโจทย์อะไรเขาก็ตอบแบบตอบโจทย์ตอบโจทย์มาเลยนะ ผมชอบมาก Ophtus ขอบคุณมากสปอนเซอร์ผมได้นะ อนาคตขอขอแล้วช่องดัง ขอเถอะ ขอสักสองอันหนึ่งให้สองอันสองอันให้พ่อแม่ผมได้ ให้แบบพ่อแม่ผมแบบใส่แบบของดีใส่นะแม่แม่ยังไม่ใส่เลยไม่เคยใส่อะผมมาใส่ก่อน <laughs> ขอบคุณที่ทุกคนติดตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ก็ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีอะไรมากในคลิปเหมือนเดิมนะก็อย่าลืมบายเจอกัน Y-P VLOG นะบ๊ายบายเจอกัน บาย